จะดีละ
เดี๋ยว
เออ
อืมได้เวลาไม่สนุกเดี๋ยว refund เลย
เอ้ยน่าจะมัน
เดี๋ยวเนี่ย นี่นี่เดี๋ยวแบบเล่นเล่นด้วยกันเสร็จเดี๋ยวเราไป
พร้อมไหม
refund แล้วคุณ
เอ้ย
เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
อ้าว
เออ
พร้อมปะพร้อมปะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
พร้อมแล้ว ดึงไงอ่ะมันดึงไงอ่ะ
เอ้ยนี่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 ผมมีของอะไรให้เล่นด้วย
ไหนไหนไหน
ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
อะไรอ่ะ
ว้ายเหี้ยตกใจสัตว์ เอ้ย
ทำแตกนะ
เอามาอยู่ตรง
วัตถุแตกง่าย
เฮ้ย
อุ้ยมันมันจะมีอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยนี่เจอของอีกแล้ว
นี่เลย
สองเหรียญ
โอ้ย อืมเดินชนเดินชนอื
เฮ้ย
ม
เฮ้ยมึงเดือดเฮ้ยเฮ้ยแม่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย
ได้ไหมคุณเอิญ
กูฮะ อย่าโยนเกิน
เอ้ยเนี่ยโอ้
ไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไร
เราจะโกรธกันทำไมเราเป็นเพื่อนกันนะ
เอ้ยเอ้ย
เออแม่งคนไทยด้วยกันกดกันทำไมวะเสียงค่อนข้างจะวุ่นวายอุ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรข้างหลังวะแม่งตกใจหมดเลย
อุ้ยหวัดดีจ้าใครงง
แม่งตกใจหมดเลยเว้ยใครข้างหลังกูวะไอ้เชี่ย
ไปแล้ว กลัว
เหี้ย
อะไรอะไร
ใครเจอ ใครเจออะไร
อะไร
แม่งวิ่งเลยเว้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งไม่ได้อ้า
ไอตัวล่างจับโยน
ตัว แม่งโยนเลยเว้ย
อืม
อี
ทำไมบรรยากาศมันมาคุย
คุย
แม่
บรรยากาศมัน
ไอ
ง
มาคุยจังเลย
ตัวนั้นอะ ตัวนั้นอะถ้าเห็นคือต้องวิ่งนะ
ตัวไหน
ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหน
อ๋อ
ไปไหนแล้วอะ
โอเคโอเคโอเค
เมื่อกี้
อ๋อ ไม่รู้ว่าเราเจออะไรเราวิ่ง
ไหนอ่ะ ไหนอะไรอะไรแกตกใจมากโอ้โอ้
ส่องไฟเลยเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยพ่อมึงเด้งไอ้
เอาคุณเถอะ
ตกใจโทษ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 เอ้ยคุณโซหายเอ้ยคุณ
โอ้
คุณโซ อ๋อนี่ได้ยินได้ยินเสียงแล้วอยู่
ตายแล้วเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่เนี่ย
อะไร
เกือบชนของแตก
อ๋อ
ไม่ได้จ้ะ ทุกคนแต๋วแตก
มาแล้วผมมาแล้วเออ
เฮ้ยเอ้ยถ้าจะเป็นแล้วก็กลับดิ
เฮ้ยไบเนตมันมากกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ
จะเป็นแล้วก็กลับดิเอ้ยผมเจอเพชร
เฮ้ยเอาเอามาเอามาเอามา
เฮลเย่เฮ
ว้า
เออ
เออโอเค
คุณ
เออ
อุ้ยเอ๊ะ
หืม
แค่นี้ใช่ไหมคุณเราจะกดปุ่มแล้วนะ
ใช่แล้ว
ก็เลยก็เลยก็เลย
อ้าวแม่งกูตายเลยเว้ยอะไรวะ
<laughs>
ผมบอกแล้วผมบอกคุณแล้ว
แม่ง
เออเนี่ย
แม่งเลือดเหลือหนึ่งเลือดหนึ่งหนึ่งเลยเว้ยไม่จำเป็น
งานละ ด่านต่อไป
ผมบอกเลยสำหรับผมแล้ว
เย็ดแม่ด่านง่าย คุณเอิญด่านนี้โอกาสห้าสิบสิบเจอไอ้ตัวหัวตัวหัวฆ่าไม่ได้
อ๋อเหรอ ผมว่าน่าจะ
อ๋อแล้วก็มันจะมีนี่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 คุณเอิญตามในกล่องมันจะมีของอยู่
โอ้ติดว่ะ
อ้าวโดนหลอกไม่มี
แป๊บนึง
เอาแม่ง
แป๊บนึงนะ โอ้ยคุณไปดิวะ
<laughs> เออไปเกิดเกิดอะไรขึ้นวะ
เออ มันยกไม่ขึ้นเว้ย
เออมันเกิดอะไรขึ้นมาข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยยกไม่
แม่ง
ยกให้หน่อย
ขึ้นนะมันมันยกตรงนี้ไม่ขึ้นนะเว้ย
เอาประตูทิ้งแม่
ไม่มีตังค์ไว้เนี่ย
อ่า
ทำอะไรได้อะคุณเอิญคุณเอิญ
อะไรอะไรอะไร
คุณเอิญอะไรทำอะไรได้อะคุณเอิญคุณเอิญ
โอ้ยของไม่มีให้ขโมยเลยอ่ะ
ขายขายขาย
พูด
เสียงอะไร โอ้โห
<laughs>
โหยหวนเลย เอิ่มว้าวสุดยอดไปเลย
อ๋อเออ สุดยอดเลย
อ้าวนี่ไง
อืม
อ้าว
แม่งรอดตายกันอยู่สองคนนะคุณเฟรมเราอะ <laughs>
เออ
ใครอยู่ไหม
อ้าวแย่แล้วล่ะ ไม่มีใครอยู่ทั้งนั้นแหละ
ไม่ ไม่มีใครอยู่แล้วแม่งตายแล้วสองคน
มีใครอยู่ไหม
แม่งเราตายได้ไงวะ
นี่ไงคุณเอิญ นี่ไงคุณเอิญตัวคอนเทนต์ไงเด็ก Free Fire ผมบอกอะ
แม่ง Free Fire เลย
ควรทำอะไรก่อนอ่ะ
แม่งไม่
เอ้ยเก็บศพผมไปด้วยเอ้ย เอ้ยศพผมอยู่ข้างหลัง
แม่ง แม่งไม่ได้หายใจเลย
นะครับ ช่วยด้วยครับ
มีใครยังรอดอยู่ไหมคะ
โอ้ยเฮ้ยสวัสดี
โอ้ยแม่งแกกลัวพวกแม่งแกกลัวพวกเดียวกันนะ
มีมีตัวสไนยิงคุณแตกอะคุณ
<laughs> แม่ง
มันเดินไปทางห้องซ้ายอะข้างหน้าเราเลย
เฮ้ยคุณเอิญอ่านไปดูว่าเนี่ย
เอ้ยแกเก็บร่างผมไว้วะ แล้วร่างคุณเปรมอะ
เออเอ้ยอยู่ตรงตู้ไม่มีใครเก็บ
เฮ้ยผีมายังผีมายัง
มามามา
ศพไร้ญาติ
เอาแล้วคุณอีกคนนึงอะ
คุณเปรมเหรอเอาภูไม่เห็นร่างเขา
อ้าวเรียบร้อยกลายเป็นผีไร้ญาติเลย
ไอ้นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ต้องเอาอะไรมาแลกเนี่ย
ต้องเอาตังค์ไปแลกด้วย
เฮ้ยหรือหรือมันต้องมีของก่อนอะชิบหายแล้วเราต้องไปหาของก่อนสิถ้างั้นอะ
<laughs>
อ่าต้องมีตังค์ไปแลกว่าเป็นค่าชุบชีวิตนะครับผม
นั่นไงหัวอยู่นู่น
ครับ
หัวอยู่นู่นหัวอยู่นู่น
แล้วเราไปยังไงกัน
หัวอยู่นู่นหัวอยู่นู่น
โอ้โห
หัวหัวผมอยู่นู่นอยู่ข้างหลัง
หัว
นี่คุณเจอคุณเจอหัวคุณเปรม
เอ้ยไง
เอ้ยมันเป็นศพไร้ญาติแล้วมีญาติแล้ว
เอ้ย แม่งโอ้ยแม่งโยนโยนทิ้งเลย
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ย
งั้นเดี๋ยวเราไปหา
มีญาติแล้ว
คุณโซอยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
นี่อยู่ตรงนี้
แม่ง โอ้ยแม่ง
เจอคนกลัวผี
แม่งกลัวผีสองคนมาอยู่ด้วยกันเลยเว้ย
ได้ยิน
เออ
เออแล้วคนเล่นตายทำไงเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมันมามันมา
เอ๊ะ
ชู้ไอ้ชู้ไอ้ ชู้นะต้องชู้นะไม่ชู้ตายนะ
อ๋อมันตาบอดเหรอ
หน้า
เราตายแน่เลย
เอ้า
มันตาบอด นี่เรียบร้อย
<laughs> เอ้ยเอ้าคุณโซรอดอะไอ้ภูตาย
นี่
<chuckles>
เออ
แต่ที่แน่เมื่อกี้อะคือผมกับคุณเอิญโดนเม็ดเดียวอะสองคนอะ
เราไม่อยากเล่นคนเดียว
เออ <laughs>
<laughs>
เราเราไปให้เขาฆ่าได้ไหม
เออเขาไม่ไหวแล้วอ่ะ คุณเอิญบอกเขาหน่อยว่าได้ได้ไปเขายิงเลยเล่นเรื่องใหม่กัน
สู้ๆครับผมฝากความหวังไว้ที่คุณโซนะ
โอ้โห
เอา
ไม่อย่าฝากได้ไหมคุณเดี๋ยวเราตายเป็นเพื่อนแป๊บนึง เรา
อู้เรียบร้อยจะตายละ คือเขาดูว่าตกใจนะแต่เขากลัว
<laughs> เออ
หน้าเลิกลากมากเลย
ถ้างั้นอย่างน้อยเราไปเก็บศพ
ไปอ่ะแบบ
ได้โปรดมาฆ่าฉัน
เสียงนิ่งๆนะแต่
ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว
<laughs> โอ้ยบ้าเอ้ยคุณเฟรมเราคนที่ใส่
หรือเราออกเกมได้ไหม
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้เออ
อุ้ย
อุ้ย
แล้วมันหายไปไหนอ่ะ
เราว่าเราหลงทางแล้วล่ะ
แกเจอ เฮ้ยแกไม่แกเดินกลับที่เดิมประตูอยู่ข้างหน้าแก
ได้โปรดมายิงฉัน
<laughs>
ฉันอยากตาย
แก
ล่าสุดอยากตายแล้วหนึ่ง
อยู่นี่เปล่า
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ยอ้า เอ้ย <laughs> โอ้ยแม่งกระจนชนชน
ใจเย็นใจเย็นเออ จาก จากสองพันเออเหลือพันแปดแล้วเหลือพันแปดเหลือพันเจ็ดแล้วเออพันเจ็ดแล้วเออ
โอ้
พันหก
ไปเล่นใหม่กันดีกว่าปะ
นับ นับครับนับ <laughs> โอเคโอเค
หาหาผี ไปไปหาไปหาผีฆ่าตัวตายไปหาผีฆ่าตัวตายวิ่งหาเลย
ฆ่าตัวตายใช่ไหม
วิ่งวิ่งหาผีเลยวิ่งหาผีเลยตัวมันปุก
มันมืดอ่ะเอาตัวเองไปอยู่ในกองไฟมันจะตายไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่เราเข้า
ไม่ได้เว้ย
เพิ่งฉลาด เออ
ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเข้าได้นี่ก็เพิ่งรู้ว่ามันทำได้
แม่งเจ๋ง
ไม่เจอทุกคนไปไหนออก
ทำให้สู้กันเองจนหาที่สุดท้ายที่ที่เหลือรอด
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดประลองคือเราต้องสู้กันเหรอ
ใช่ต้องสู้กัน โอ้ย
โอ้ ยโอ้
โอ้ยโดนแล้วมันจะเอ
ย
อืม
อ
อ๋อ
ไม่ปล่อยเอาออกมาเดี๋ยวนี้เออ
โอ้ยมึนมึน
เฮ้ยมันต้องมองไม่ได้เฮ้ยปล่อยมันได้แล้ว เฮ้ยผมไม่อยากมอง
<laughs> โดน
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
คืออะไรอ่ะ
ผู้ชนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
ง่ายๆนี้เลยเหรอ เออมันเกิดอะไรขึ้นวะอยู่ๆก็เดินตกกันเองอ่ะคือยังไงอ่ะคือพวกกูทำอะไร